นี่สวนป่าเปียกนะคะ ลูกน้องกำลังฉีด ปุ๋ยปาล์ม อัตราส่วน 2 แกลลอน ปุ๋ยน้ำ2 แกลลอน ปุ๋ยเม็ด1 กระปุก ต่อน้ำ1,000 ลิตรนะคะ วันหนึ่งจะฉีดอยู่ที่6 ถัง 6 ถัง1,000 ลิตรอะค่ะ ต่อ1 วันแล้วฉีดทุกวันเลยนะคะ นี่ลูกน้องกำลังฉีดถูกต้องตามที่กระบวนการนะคะ
เครื่องก็แรง มือฉีดก็แรง
ป๋าเปียกบอกว่าจะให้ฉีดโชคเลย นะคะ ฉีดโชคเลย
ได้ถังหนึ่ง240ต้น245ต้น
ต่อ1 ถัง1,000 ลิตรนะคะ245 ต้น อันนี้ป๋าคำนวณ
นะฉีดบอลมาดูฉีดเลย
ออกมาแล้ว
แล้วฉีดแรงพอเลย
นั่นแหละ ความแรงใช้ได้ค่ะ แจ๋วเลย ฉีด เดือนละ1 ครั้ง นะคะ ป๋าบอกว่าเดี๋ยว สักพักหนึ่งจะฝังทั้งหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอฉีดก่อน เพราะเอาเร็วเข้าว่าก่อน นะคะ แค่15 วันนะคะ เราจะเห็นว่า
ที่ส้มมันได้245ต้น230 35หรือ 50 แต่แล้วแต่ต้นสูงต้นต่
15 วันเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
ถังหนึ่งใช่ไหมครับ 1,000 ลิตรนะ
ำถังหนึ่งพันลิตร
เนี่ย
ผมฉีด
เป็นสีเขียว
ถูกนะครับถูกวิธีถูกต้องเลยถูก
นะ กระปุกมาแล้ว
โรคต้น
ถูกเปียกแล้ว
ฉีดเปียกชุ่มอะค่ะ ปกติที่เราคำนวณไว้ก็คือถัง1,000 ลิตรเนี่ยจะฉีดได้500 ต้น แต่ป๋าเปียกบอกว่าเอาให้ชุ่มให้โชคไปเลย ก็คือถังหนึ่งได้อยู่ที่245 ต้น
แต่ผมใช้ยาน้อยหน่อย
ค่ะ
ธรรมดา2 ขวดต่อน้ำ4 ลิตร ยา2 ขวดน้ำ4 ลิตรน้ำ4 ลิตรต่อน้ำถังพันลิตรฉีด 500ต้นเห็นไหม
อืม
อ่า
ตอนนี้ผมใช้ยาเนี่ยกระปุกหนึ่งแล้วก็น้ำ2 ลิตร แล้วผมฉีดซก
อืม
ได้ 230ถึง250
อ๋อแต่
250ต้น
เอามาใส่น้ำ1,000 ลิตรเหมือนกัน
พันลิตรเหมือนกัน
แต่ว่า
ยาน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
ฉีด แล้วแต่ว่า
แต่ฉีดในซก
ได้250ต้น
240มาต้นขึ้นไปแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่
ค่ะ
อ่า
ผมว่ามันเป็นมามันอันนี้น่าจะดีฝ่าเพราะมันโซกเห็นไหมฉีด
ใช่ใช่ครับมันเปียกเหมือนเปียกแบบฝนตกเลยอ่ะ
ต้นเปียกเลย
ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถูกวิธี
เอาใจช่วยเอาใจช่วยป๋า ค่ะ
สู้
ขอบคุณค่ะ